อันนี้ห้าแยกวุ่นวายนะคะ อันนี้จังหวัดอุดรธานี ตรงห้าแยกนะคะ อันนี้ธนาคาร เขาจะขายพวกแหนมเนือง แหนมเนืองอาหารอยู่ตามฟุตบาทค่ะ นี่ กลับมาถึงจังหวัดอุดรธานีแล้วค่ะ อันนี้คือห้าแยกวุ่นวาย รถเบนซ์เลยนะ เบนซ์แล้วกัน คันนี้เบนซ์นะ ป้ายแดงซะด้วย ร้องเพลงมา พี่ ฟังใจเหนียวแน่น ห้าแยกวุ่นวายค่ะ ห้าแยกวุ่นวายนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าห้าแยกวุ่นวายนะคะ อยู่กลางเมืองอุดรธานีจ้า นี่นะคะ